เออบอสครับ บอสฟังผมอธิบายก่อนนะครับ คือ
ไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้น คุณทำเรื่องน่าเกลียดแบบนี้ได้ยังไง ฉันไล่คุณออก
ว้าว
อะไรพี่ มีอะไร อะไรพี่อะไร แล้วพี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ยทุเรศ
แกก็ดูนั่นสิ
ทำอะไรกันน่ะกลางวันแสกๆเลยไม่อายคนอื่นหรือไง ทุเรศ แล้วนี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย ทุเรศ
นั่นไม่ลงนี่พนักงานบริษัทเรา
อ๋อ แล้วมันกับใครอ่ะ
นั่นสิ ขาวหมวยใหญ่
นี่ หยุดคิดเลยนะ แบบนี้ ต้องถ่ายลงประจานให้มันอายซะบ้าง เฮ้ย นั่นมันคุณนุ้ยน้องสาวประธานบริษัทนี่
ฮะ
บัตรสีบัตรเถลิงน่าเกลียด แบบเนี้ยต้องไปฟ้องท่านประธาน ไปพี่ ไปสิ
คุณนุ้ย คุณนุ้ย คุณนุ้ย
พวกแก ดูนี่สิ เมื่อเช้าฉันเห็นไอ้หลงกับคุณนุ้ยมีอะไรกันที่สระน้ำของบริษัทเราว่า
อี ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้เนี่ย
เห็นหน้าเออเออแบบนี้ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
หวังอยากเป็นน้องเขยท่านประธานบริษัทสิว่า
พอเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
มีอะไรงั้นเหรอ นี่ที่คุณถามเนี่ย คุณแกล้งโง่ หรือว่าคุณโง่จริง ฮะ สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือการไม่ให้เกียรติผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศแม่คุณเลยนะ คุณทำแบบนั้นกับเขาได้ยังไง โดยเฉพาะคนคนนั้นน่ะ คือน้องสาวฉัน
บอสครับ นี่บอสพูดอะไรครับ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับ ผมไม่เข้าใจ
แหกตาดูซะ หลักฐานชัดขนาดนี้ ดูสิ จะแก้ตัวยังไง
บอสครับ บอสฟังผมอธิบายก่อนนะครับ คือ
ไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้น คุณทำเรื่องน่าเกลียดแบบนี้ได้ยังไง ฉันไล่คุณออก แล้วฉันจะแบล็คลิสต์รายชื่อของคุณ ทุกบริษัทที่ฉันมีหุ้นส่วนด้วย อย่าหวังเลย อย่าหวังว่าจะได้งานทำอีก ทำไมคุณถึงได้ไร้จริยธรรมแบบนี้ ออกไป ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
บอสครับ บอสใจเย็นก่อนนะครับ คือผมอธิบาย
จะออกไปดีๆ หรือว่าจะให้ฉันส่งรูปพวกนี้ให้ตำรวจดู แล้วมันลากคอแกออกไป ออกไป
ครับ
พี่เมย์คะ เกิดอะไรขึ้นคะ เสียงดังเชียว แล้วพี่จะไล่ใครออกคะ
ออกไป ออกไปได้ละ
คุณ
อ้าวคุณนุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เมย์ พี่จะไล่เขาออกเหรอคะ
ใช่ พี่ไล่มันออก
ทำไมพี่ต้องไล่เขาออกด้วยล่ะคะ
ยังมีหน้ามาถามอยู่อีกเหรอ ก็แกกับมันอะทำอะไรกันกลางสระน้ำ ทำให้บริษัทเสียชื่อไปหมด พี่รับไม่ได้หรอกนะ
พี่เมย์คะ หนูทำอะไรเหรอ
แกก็ดูเอง
ใครเป็นคนปล่อยข่าวคะ พี่เมย์ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เมื่อวานอะหนู
คุณนุ้ยครับ คุณนุ้ย คุณนุ้ยครับ คุณนุ้ย คุณนุ้ย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย คุณนุ้ย คุณนุ้ยครับ คุณนุ้ยครับ คุณนุ้ย คุณนุ้ย โอ๊ย คุณนุ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ๊ย นี่คุณจะทำอะไรฉันเนี่ย
เปล่านะครับ คุณนุ้ยใจเย็นก่อนนะครับ คือเมื่อกี้ผมเห็นคุณนุ้ยจมน้ำผมก็เลยเข้าไปช่วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอโทษคุณนะคะ ที่ฉันเข้าใจคุณผิด ทั้งที่คุณช่วยชีวิตฉันไว้แท้ๆ
ไม่เป็นไรครับ คุณนุ้ยไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมครับ ดีนะครับ ที่ผมเคยเป็นจิตอาสามาก่อน ก็เลยรู้ว่าต้องทำยังไง นี่คุณนุ้ยไม่เป็นอะไรจริงๆแล้วใช่ไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ
นี่ครับ คุณนุ้ยคุมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา
ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่ะ คุณจะไปทำงานสภาพนี้จริงเหรอคะ ถ้างั้นวันนี้ฉันอนุญาตให้คุณลางาน1 วันค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่เมย์ พี่เมย์คะ ถ้าไม่มีเขาเนี่ย หนูคงไม่มีโอกาสได้มาเจอหน้าพี่เมย์แล้วนะ คนดีๆแบบนี้เนี่ยเราต้องเก็บไว้นะคะไม่ใช่ว่าไล่เขาออก
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ว่าคุณแล้วก็ไม่ฟังเหตุผลของคุณก่อน แล้วก็ต้องขอโทษแทนพนักงานในบริษัทด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณเดือดร้อน
ไม่เป็นไรครับบอส
พี่เมย์คะ คนดีๆแบบคุณหลงเนี่ยสมัยนี้หายากนะคะ หนูว่าเราควรมีรางวัลตอบแทนให้เขาสักหน่อยดีไหมคะ
อืม งั้นฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ เป็นเลขาของน้องสาวฉันดีไหมคะ
จริงเหรอครับ ผมขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสผม ผมสัญญาผมจะตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณอีกครั้งนะครับ